สวัสดีค่ะ jk มาแนะนำให้ชมกับ Eco Car ทรงสวยๆนะคะ คันนี้แบบมีชุดแต่งรอบคันเลยทีเดียวนะคะ รถสวยสภาพดีค่ะ พร้อมการขับขี่ได้เลยนะคะ Nissan Almira รถยนต์ปี สองพันสิบสาม ค่ะ คันนี้มาในราคา หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ สีขาวสวยๆค่ะทุกท่าน เป็นรถเกียร์ออโต้นะคะ เชื้อเพลิงเป็นน้ำมันเบนซินล้วนเลยค่ะ เลขไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรนะคะ เป็นเลขไมล์แท้ค่ะ รถบ้านเจ้าของขายเองนะคะ รถสวยราคาถูกสภาพดี แอร์เย็นค่ะ พร้อมใช้งานได้เลยนะคะ ภายในสะอาดสะอ้านกระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้านะคะ พร้อมใช้งานเอกสารครบพร้อมโอนค่ะ ราคา หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพัน บาท ท่านใดกำลังมองหารถยนต์รุ่นนี้ไปใช้งานอยู่นะคะ สนใจติดต่อสอบถามคุยกับเจ้าของรถโดยตรงได้เลยตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้ค่ะ เพื่อประโยชน์ของท่านนะคะ ถ้าถูกใจยังไงแนะนำให้เข้าไปรับชมตัวจริงไปทดลองขับด้วยตนเองก่อนตัดสินใจนะคะ แอดมินเพียงแนะนำให้ชมค่ะ เราไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้านะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ